สวัสดีครับพบกับแอปพลิเคชันผู้นำเกมนันทนาการครับ วันนี้อยู่ในเรื่องของเกมองค์ประกอบสมรรถภาพสัมพันธ์กับทักษะครับ Skill Physical Fitness Game ครับ วันนี้ครับในเรื่องของ Coordination ครับการประสานสัมพันธ์ครับ วันนี้เรามานำเสนอในเรื่องของเกมบอลปูครับ เกมบอลปูจะสนุกแค่ไหนครับ โดยเราจะแบ่งผู้เล่นนะครับเป็น 2 ฝั่งครับ โดยที่ผู้เล่นจะเป็นฝั่งละ 7 คนครับ วิธีการเล่นบอลปูครับ ปูลักษณะการเดินคือ มีเท้าที่จำนวนมากครับ เช่นเดียวกันครับ เราจะเล่นลักษณะฟุตบอลหรือฟุตบอล 7 คนหรือฟุตซอลแต่ให้ผู้เล่นนะครับ นั่งอยู่กับพื้น วิธีการเล่นครับคือเคลื่อนที่โดยการนั่ง นะครับ ใช้มือนะครับ แทนขาแล้วก็ขาทั้งสองข้างเคลื่อนที่ไปนะครับ เวลาเตะฟุตบอลหรือส่งฟุตบอลให้เพื่อนหรือยิงประตูใช้เท้ายิงครับ เมื่อลูกบอลออกด้านข้าง ใช้การทุ่มบอลปกติแต่ใช้การนั่งทุ่มครับ แต่ในกรณีบอลออกบริเวณด้านหลังประตูนะครับ ผู้รักษาประตูสามารถใช้มือ ขว้างเล่น นะครับในการเริ่มเล่นฟุตบอลลักษณะคล้ายกับฟุตซอลครับ เมื่อมีการทำประตูเกิดขึ้นครับ ทีมที่ทำประตูได้มากสุดเป็นผู้ชนะครับ ผู้นำก็กำหนดระยะเวลาในการเล่นครับ และก็เรื่องของตัวผู้เล่นด้วย เราไปชมเรื่องของวิดีทัศน์ครับ เกมบอลปูกันครับ